หูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมู <laughs> หลังทำครั้งแรกมันก็จะมีสิวที่มันจะเห่อขึ้นมา พอมันยุบไปครับ หัวสิวมันก็จะเริ่มแห้ง พอแห้งก็เริ่มดีขึ้น สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่เดิมๆมันเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ ก็ไปตัดผมกับช่างเจ้าเดิมครับ เขาก็ทักว่ามันดีขึ้น ถ้าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะหายไปประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ครับ ช่างทักว่าดีขึ้นครับ
เพื่อเช็คว่าตอนนี้ลูกค้ายังปกติดี เดี๋ยวเรามี
มีสคริปต์ให้อ่านแล้ว
มีสคริปต์ให้อ่านนะคะ
ครับ
อันนี้คือสคริปต์ของเรานะคะ
ยานัดหมอมีแก้ผีแก้หิด ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ผี เอาหูหมูมาใส่หูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู
โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพี่ผินมากๆค่ะ ตอนนี้ยังปกติดีเนาะหลังจากทำ
ดี
Accure Laser ไป
ก็ลองมาทำดูครับ มันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดครับ